ทำความเร็วได้เรา อยากทำเร็วๆอ่ะเดี๋ยวอึดอัดเร็วๆช้าเขาก็วิ่ง ไปแบบเร็ว ตามนั้นแต่ถ้าแบบสบายๆก็ไปแบบช้าใครมาสายก็บอกพี่เล่โทรบอกพี่ว่าพอถึงนะผมมาไม่ทันตี 5ก็อาจจะเลทถึงตี 5:30ก็แบ่งเป็นกลุ่มที่จะวิ่งไปที่ ตาม แล้วทุกคนก็คือไอ้ที่ที่เราจะไปรวมตัวกันนะก่อนที่เราจะแห่เข้าวัดอะ ตลาดบางเลนเพื่อเผื่อใครหลงอ่ะก็ตั้ง GPS เลยว่าไปตลาด เผื่อใครหลุดขบวนหลงอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวตั้ง
มาสักครึ่งชั่วโมงอ่ะเติมน้ำมันหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ อย่างสมมติถ้าใครไปถึงก่อนเงี้ย วันครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็ไปเลยไม่ต้องรอกัน
ก็คือพอพักแล้วเพื่อนเติมน้ำมันเสร็จแล้วอ่ะไม่ต้องรอกลุ่มหลังกลุ่มหน้าพร้อมก็ออกไปก่อนเลย
ใช่ คิดว่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปอย่างเงี้ย
มันจะได้ไม่เยอะไม่เต็มเออ
ใช่จะได้ไม่เยอะ
นั่นแหละ ก็ดูว่าเราจะเติมน้ำมัน
เราต้องไปให้ถึงก่อนประมาณ10 โมงนะเพราะว่าเราจะไปตั้งกองกฐินกัน ที่นู่นเขาจะมีพวกอพปรพวกผู้ใหญ่บ้านมาดักรอตอนเช้าเลยตั้งแต่8 โมงเลย เขาจะมาดักรอเราเลย ถ้าไปไม่มีหลงหรอกเพราะว่า เราเคยไปกันมาแล้วนี่คนที่จะนำทางนะ คนที่นำทางก็คงจะแบ่งเป็นกลุ่มหนึ่งอาจจะ3 คนหรือว่า2